วันนี้มันมีเหตุการณ์อันหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาไปเจอศพแล้วประเด็นก็คือว่าคนตายเองเนี่ยตอนแรกเขาก็คิดว่าคนตายป่วยตายนั่นแหละแต่ประเด็นคือพอตอนที่เขาไปเปิดปากเนี่ยนะฮะมันดันมีเหรียญ10
ค่ะ
บาทคาอยู่ในปากเขาก็เลยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนตายเนี่ยป่วยเพราะโรคหรือจริงๆเพราะไอ้คนหวังดีเอาเหรียญ10 ปากยัดเข้าไปสุดท้ายก็เลยตายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งแถวเทพารักษ์คุณผู้ชมครับสมุทรปราการชื่อว่าลุงสมชายนะครับอายุ 67 ปีลักษณะศพตอนไปเจอคุณลุงสมชายเนี่ยทางกู้ภัยเขาตอนแรกจริงๆเขาไปปั๊มหัวใจก่อนนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ฟื้นแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยคือคนที่มาเจอเองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็คือลูกชายถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
ลูกชายไปเจอเสร็จแล้วก็เหมือนกับไปตามเพื่อนด้านล่างเหมือนกับเนี่ยคุณพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้อยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยกันเนี่ยไปตามกู้ภัยอยู่ๆมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็คือคุณดอกดินดอกดินเนี่ยเมามาเลยนะฮะขึ้นไปปั๊มหัวใจสุดท้ายพอตอนกู้ภัยมาถึงเนี่ยทางฝั่งลุงสมชายแกตายแล้วไปเปิดปากคุณสมชายไปเจอเหรียญ10 บาทนะฮะอยู่ในปาก โดยเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งกู้ภัยเนี่ยเขาก็เลยกำลังสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูไทม์ไลน์ดีกว่าจากลักษณะไทม์ไลน์เนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่วันที่1 มกราคมคุณผู้ชมครับลุงเนี่ยแกชักและยังไงต่อเม
คือวันที่1มกราเนี่ยลุงแกชักค่ะลูกชายก็มาเห็นก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็คือทางด้านของคุณดอกดินเนี่ยขึ้นมาให้ช่วยปั๊มหัวใจใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่า
ดอกดินก็หวังดีเอาเหรียญขึ้นมาปุ๊บดอกดินเห็นว่าเอ๊ะสงสัยจะตายแล้วมั้งดอกดินก็คำไปในกระเป๋าเจออยู่ 12 บาท
เหรียญ 10 บาท
เขามีเงิน12 บาทคือ10 บาทกับเหรียญบาทดอกดินก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าตายแล้วมันมีความเชื่อว่าต้องซื้อที่ให้กับผีกับวิญญาณดอกดินเลยเอาเหรียญ10
ค่ะ
บาทยัดปากคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
กู้ภัยตอนไปยกศพออกมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวอันนี้คือดอกดินใช่ไหม ดอกดินใช่ไหมไม่ใช่ศพลุงนะฮะ อ้าวเปิดภาพขึ้นมาเดี๋ยวดูสักนิดนึงเราไปเจอดอกดินเพราะตอนนั้นทุกคนกำลังงงว่าดอกดินลุงยังไม่ตายแล้วเองเอา10 บาทยัดปากจนลุงตายหรือเปล่า
เออ
เมานะฮะ ดูตาก็รู้ นี่แค่สบตาก็รู้ว่าพี่เนี่ยยังไม่แข็งแรงตอนนี้ ไหนเขาสาธิตเหรอทีมงานเปิดเสียงตอนสาธิตดิดอกดินหวังดีไงซื้อที่ให้เลย
หวังดีคิดว่าลุงตายแล้ว
ยัดปากเลยฮะ10 บาท ไหนเปิดเสียงตอนสาธิต
ตอนที่พี่เอาหูแนบไปฟังเนี่ยก็คือ
กูนอนอย่างนี้เลย
อ้าปากไหม
อ่า
อ้ายังไงทำท่าให้ดูหน่อย แล้วพี่เอาเหรียญใส่ยังไงตอนนั้นอะ
ก็เหรียญใส่ไปนะเหรียญก็ตกลง
ตรงไหนกระพุ้งแก้มเหรอ
อืม
ค้างอยู่กระพุ้งแก้มใช่ไหมไม่ได้ลงคอเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้ถ้า คนไม่ตายอ่ะพี่ เขาจะคืนเหรียญ
อืม
แล้วเหรียญมันตกอยู่ตรงนี้
อืม
มูลนิธิปั๊มรอบสองมาเขาว่าปั๊มนะ
อืม
เหรียญจนออกจากปากเขา
อืมตอนที่พี่เอาหูแนบไปฟังเนี่ยก็คือไม่ได้ยินอะไรละเงียบ
โหฟังที่หัวใจอ่ะ
อืม
ผมทำงานที่ป่าประกาศมาก่อนผมอบรม ผมเข้าไปทำงานเนี่ยผมรู้
พี่ทำงานมาตรงนี้เลย
ใช่
อืม
หัวใจอ่ะ แล้วผมก็ฟัง แล้วไปแล้ว
เงียบไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
แข็งยัง
นูนอยู่
อุ่นๆอยู่อ๋อ
เขาว่าปั๊มรอบเขามูลนิธิเขาปั๊มรอบแรกอ่ะ
อ่า
คนมันไปแล้วอ่ะ
สรุปมูลนิธิเข้ามากี่รอบ
รอบแรก
รอบแรก
คุณผู้ชมครับคือดอกดินเนี่ยตั้งแต่ตอนเจอศพเลยเนี่ยดอกดินแกเมาแล้ววันนี้น้องอะไรเนี่ยณัฐพงศ์
น้องเดียณัฐพงศ์
น้องเดียณัฐพงศ์ไปปลุกพี่ดอกดินเขานี่จริงแกเป็นคนสะอาดนะเห็นแกมาเมาเนี่ยผ้าปูที่นอนใสแจ๋วเลยเนี่ยนะฮะนี่
ค่ะ
ถ้าเทียบกับผ้าปูที่นอนเมย์ใครสะอาดกว่ากัน
เมย์ก็สะอาดอยู่
ล่าสุดคุณผู้ชมแกเมาแล้วไปปลุกแกให้แกสาธิตแกก็สาธิตก็บอกมันตายแล้วจะให้ทำยังไงแกอุตส่าห์หวังดียัดปากจะซื้อที่ให้ผีปรากฏว่าวันนี้แกยืนยันนะว่าไม่ใช่เรื่องการไม่ใช่เพราะแกยัดปากคุณลุงเลยตายแต่ลุงตายก่อนเพราะแกบอกแกแตะหัวใจปั๊มหัวใจแล้วล่าสุดเราก็เลยถามบอกสุดท้ายเนี่ยเอาเงินยัดปากเพื่อจะซื้อที่ให้โอ้ยใครจะคิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ผมก็เสียใจไอ้ตอนนั้นเนี่ยไอ้เราก็มือไวเกินไปเนี่ยนะฮะตำรวจก็คุมตัวผมไปสอบที่สภ.สำโรงเหนือไอ้เราก็หวังดีไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ผมทำตามประเพณีบ้านผมไม่คิดเลยว่าอยู่ๆจะกลายเป็นข่าวถ้ามันจะต้องเป็นคดีความผมก็ยอมรับผิดมือผมมันไวเกินจับยัดปากเลยฮะเห็นเป็นศพ
ชั้นสี่ครับ
แล้วตอนนั้นพี่ดอกดินทำอะไรอยู่
ผมนั่งกินเหล้าอยู่ข้างล่างอยู่
ตรงไหนหน้าตึกเนี่ยเหรอ
ตึกสี่
อ๋อหน้าตึกสี่
ข้างล่างที่ลานจอดรถแหละลูกชายเขามาเรียกว่า ช่วยพ่อผมด้วยผมก็ขึ้นไป
ครับ
ผมก็เอา หูไปฟังที่หัวใจแก
อ่า
มันไม่เต้นแล้วไง
อืมเรามาได้ยินเสียงหัวใจแล้ว
ไม่คือที่ประจรอะไรไม่มีแล้วคนมัน อยู่อย่างนี้เหรอ
อ๋อ นอนอ้าปากไหม
อ้าปากตายแกไปหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ผมมีเงินอยู่12 บาท
อ่า
ผมก็ทำตามบ้านประเพณีผมมาแหละ
อ่า
แต่มือผมมันเร็วเกินไป
อืมอืม
ผมไม่ได้คิดว่า
ตอนนั้น
เหรียญมันค้างอยู่ตรงนี้
เขาตายหรือยังดูแล้วอะ
ตายแล้ว
เรามั่นใจเพราะอะไร
โหผมทำบ้านที่ป่าประกาศมาก่อน ทำไมผมจะไม่รู้ แต่ว่ามูลนิธิทำไมเขาไม่ปั๊มตั้งแต่ชุดแรกอ่ะ
อืม
ถ้าเพราะคนมันอายุ80 กว่าแล้วรู้พี่
อืม
ผมไม่ได้พูดว่านี่นะที่ผมเอาหูฟังเนี่ยผมทำมาที่ปรับอากาศมาก่อนนะ
เป็นผู้ชายที่พูดเนี่ยเขาจะมีท่าทางประกอบทุกช็อตเลยนะฮะทั้งท่าหูฟังทั้งล้มท่าตายท่าปั๊มหัวใจท่านอนนักข่าวเราไม่ต้องประกอบท่าเลยพี่ประกอบให้หมดล่าสุดเราไปถามพี่กู้ภัยนะครับพี่กู้ภัยเองเนี่ยอ๋อไม่ต้องพี่กู้ภัยหรอกภรรยาเลยก็แล้วกันภรรยาคนตายไม่ติดใจนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เชื่อว่าคุณลุงแกมีโรคหัวใจเพราะนั้นพี่คนนี้รอดแล้วฮะพี่อะไรนะ
ค่ะ พี่ดอกดิน
พี่ดอกดินรอดฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้นส่วนกู้ภัยเองก็ยอมรับว่าตกใจเพราะตอนที่ไปเปิดปากศพอยู่เหรียญร่วงออกมาก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อก็เลยรู้ว่าดอกดินเขาหวังดีนี่ฮะเอาเสียงภรรยาของคุณลุงหน่อยก็แล้วกันเพราะเชื่อว่าคุณลุงน่าจะตายก่อนที่ดอกดินจะเอาเหรียญยัดปาก
ค่ะ
ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกเพราะว่าเขาขึ้นไปเขาก็ เขาขึ้นไปเขาก็ไปช่วยอะนะแล้วก็ประเพณีบ้านเขากับทาง ป้าก็ไม่รู้ไง ประเพณีบ้านเขาบอกว่าเวลามีคนตายแล้ว
นี่ ล่าสุดขอดูวงจรปิดสั้นๆข่าวนี้จบแล้ว
ค่ะแล้วก็มีวงจรปิดตอนกู้ภัยเข้ามานะคะตอนประมาณ สองทุ่ม50 นาทีค่ะแล้วก็ออกจากคอนโดไปตอนประมาณ สามทุ่ม10 นาทีนั่นเองค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าวันปีใหม่เนาะกู้ภัยก็มาช้าติดเคสเยอะนิดนึงค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ดอกดินไม่เกี่ยวนะฮะหวังดีเกือบจะโดนจับแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ถ้าเหรียญอยู่หลอดลมเนี่ยนะ
อันนี้อยู่กับพุงแค่
พี่โดนพี่เข้าคุกเลยเนี่ยนะฮะมือมันไวไงมี12
ค่ะ
บาทก็ไม่ใส่เหรียญบาทด้วยนะใส่เหรียญใหญ่ด้วยนะเหรียญ10นะฮะ